สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Pulnwza นะวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นเนาะเรื่อง ซี ดี นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ ซี ดี มัน หักหลังจริงหรือไม่นะ ก็อืมเริ่มจาก ซี ดี ก่อนก็ได้เนาะตัว ซี ดี ก็ ย่อมาจากเอ่อ Character Deck นะก็คือจริงๆก็ เรียกเรียกได้ว่าเป็น ที ดี มินิก็ได้เนาะซึ่ง ช่องผมอะก็เคยทำคลิปเปิดรีวิวไปแล้วนะซึ่งไอตัว ซี ดี เนี่ยนะจะจะเรียกว่าซื้อมาแล้วเล่นได้เลยไหมมันก็ไม่นะแต่ว่าเป็นเหมือนตัวเป็น deck ที่แบบเปิดสำหรับคนที่แบบอยากเล่นใหม่หรืออยากลองมาทำ deck เนี้ยคือมันเป็นอะไรดีมากนะเพราะว่าคลิปเก่าคลิปที่ผมเอ่อแนะนำการจัด deck คางเงหรือว่าการที่จะบิว deck คางเงเงี้ยก็มีการหลายใบเนาะที่ต้องใช้เอ่อ ที่ต้องใช้ของเก่านะซึ่งบางทีแบบของเก่ามันไม่มีแล้วไงก็เลยต้องไปซื้อ ซี ดี เนาะ ก็อืม ก็นั่นแหละนั่นนั่นนั่นคือ Character Deck หรือว่า ซี ดี ที่เขาเรียกกันเนาะ ก็ ในกลุ่มนี้ค่อนข้างเป็นประเด็นนะในในหลายวันที่ผ่านๆมาเนาะก็เรื่อง ซี ดี ที่ทางไทยแวนการ์ดที่ประกาศในไลฟ์นะว่าจะ รีนะชุดชุดใหม่ๆออกมาเนาะก็มีการประกาศว่าเออชุดที่ออกต่อไปเนี่ยจะเป็นไรเนาะ ซึ่งก็ที่เป็นประเด็นกันหลักๆก็คือเป็น เอ่อลิงก์กับคาเงเนาะที่ที่เป็นเอ่อคาเงที่เป็นเอ่อ ซี ดี ที่ขึ้นเป็นหน้า The Legend เนาะหรือว่าเป็นตัวที่มาจากบล็อก แอล ดี เท่านั้นนะหรือจะเป็นลิงก์โจ๊กเกอร์ที่เป็นลิงก์ดำเนาะก็ก็ค่อนข้างเฮอในลำหนึ่งเลยเนาะซึ่งเอ่อก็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 ราคาก็มันก็เลยแพงเนาะคาเงก็เหมือนกันนะ อืม เอ่อที่เขาประกาศนี่คือ ขายในอนาคตนะยังยังไม่บอกว่าเออจะขายวันพรุ่งนี้หรือว่าเดือนนี้นะคือ ปลายปีนู่นเลยนะแบบว่ามันมันเกือบมันตอนนั้นคือแบบผมคิดว่าน่าน่าจะน่าจะออกบล็อกยี่สิบสี่ไปแล้วเนาะแบบว่ารอแค่บล็อกเงือกจริงๆอะนะ ก็ คือมันมันยังไม่มันยังไม่ปล่อยเลยไงแค่ประกาศว่าเออ จะออกบล็อกนี้นะ อะไรงี้นะซึ่งก็มีเสียงจำนวนคน ไม่น้อยเลยนะบอกว่า รู้สึกหลังหัก นะแต่ก็มีอีกหลายๆเสียงเนาะที่ไม่เห็นด้วยว่า เอ่อไม่หลังหักนะก็อืม พูดถึงประเด็นแรกก่อนเลยเนาะเรื่องประเด็นเอ่อหลังหัก หรือว่าหักหลังหลังหักหักหลัง เออนั่นแหละ อืม ก็ คำนี้ก็ต้องเข้าใจ ถ้าผมมองลองมองมุมจากคนที่บอกว่าเขารู้สึกหลังหักเนาะกับการที่ไทยแวนทำซีดีมาก็คือเอ่อ ผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นเก่านะหนึ่งคือต้องเป็นแบบผู้เล่นเก่า ก็คือเขาอาจจะแบบว่าเอ่อมี deck คางงิโร่ที่เป็น แอล ดี อยู่อะไรงี้นะ แต่ว่า แวนไทยประกาศว่าเออจะทำซีดีที่เป็นคางงิโร่มานะ เท่ากับว่า ก็แค่ไปซื้อซีดีสองกล่องเว้ยอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าเออ ซีดีสองกล่องมันก็เท่ากับ deck เขาแล้วนะซึ่งจริงๆมันก็มีความแตกต่างเนาะแตกต่างมากเลยนะ คือคือแค่แค่ผมพูดว่าเออ การ์ดหนึ่ง deck กับ ซีดี สองกล่องอย่างเงี้ยเออแค่นี้มัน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 ก็ต่างกันแล้วนะเพราะว่า หนึ่งคือเอ่อเรื่อง มูลค่านะหรือว่า value ก็ต่างกันแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคานะ สมมติว่าอ่ะสมมติว่าหนึ่ง แอล ดี ปะทะสอง ซี ดี คางเงเหมือนกันเนาะสี่กันเลยก็ได้เอาชุดเก่าที่ผมเคยเปิดรีวิวไปเลยก็ได้นะ คือยังไงมันมันมันก็ไม่เหมือนกันอะนะทั้งทั้งด้านราคานะไม่เหมือนกันเลยเนาะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น value ทางด้านราคาใช่ไหมก็ยังเป็น value ทางด้านจิตใจเนาะคือ ความความแบบดีต่อใจอะไรอย่างนี้นะซึ่ง ซื้อ ซี ดี กับ กับซื้อ แอล ดี มันก็ให้ความรู้สึกต่างกันเนาะแบบว่า แอล ดี แบบเออรู้สึกพรีเมียมเพราะว่าแพงอะไรอย่างนี้ได้ของเยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะกับ ซี ดี แบบ เหมือนซื้อ ที ดี ที่ย่อส่วนมาอะไรเงี้ยมันมันแค่นั้นก็ต่างกันแล้วเนาะแล้วก็ หรือจะเป็นเรื่องเอ่อ หลัดการ์ดนะหลัดการ์ดก็ต่างกันเนาะหลัด ซี ดี กับ แอล ดี ก็ต่างกันนะตรงนี้ก็อาจจะรวมไปในทางด้านเอ่อ value ทางด้านจิตใจก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นเอ่อทางด้าน quality นะหรือว่า คุณภาพของการ์ดเนาะ ก็ ถ้าถ้าการ์ดเป็น แอล ดี บล็อกสี่ร้อยกับเอ้ยไม่สี่ร้อยบล็อกแปดร้อยนะ แอล ดี บล็อกแปดร้อยกับ ซี ดี กล่องละสี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้าบาทนะ คือคุณภาพของการ์ดก็ต้องต่างกันอยู่แล้วเนาะอืมแค่นั้นผมคิดว่า มันก็ ไม่น่า เอ่อหลังหักนะ จริงนะหรือว่าถ้าดูอีกมุมมองหนึ่งที่บอกว่าหลังหักก็คือพ่อค้า ใช่พ่อค้านี่คือเอ่อเป็นเป็นสิ่งที่เราต้องเจอในทุกสังคมนะสังคมเกมสังคมนู่นสังคมนี่คือ มีพ่อมีพ่อค้าหมดเลยนะซึ่งซึ่งพ่อค้าเนี่ยจะเป็นเอ่อ จะเป็นคนที่เรียกว่ายังไงเดีย ก็ซีดีออกถามว่า ทำไมหลังหักวะพ่อค้าเกี่ยวอะไร ก็พ่อค้ามีการ์ดไงมีการ์ดที่คนอื่นไม่มีไงแล้วก็อยากขายซึ่งบางทีก็ ใบหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็อาจจะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหรือว่าบวกบวกแพงๆไปเลยก็มีนะเหมือนเอ่อ ช่วงก่อนก่อนก่อน ก่อนที่เอ่อ My Turn จะทำเอ่ออะไรวะ The Legend ที่เป็น Full Art ออกมานะพ่อค้าก็เอา The Legend ที่เป็นหลัด แอล ดี ที่เป็นฟอยล์ไปขายก็ราคาแพงอยู่นะก็ใบห้าสิบ พอ พอ My Turn ทำออกมาพ่อค้าก็กำหมัดแบบเอ้าเชี่ย อุตส่าห์เอ่อซื้อ แอล ดี ต้องหาจาก แอล ดี ตั้งสี่กล่องนะเพราะว่ามันมีกล่องนึงมันได้ฟอยล์แค่ใบนึงไงก็ต้องหาสี่กล่องถึงได้ full foil นะก็คือเป็นฟอยล์ แอล ดี สี่ใบแต่ว่า My Turn ก็ ทำมาแก้ไงทำมาแก้แบบว่า full art สี่ใบ แค่เก้าสิบบาทนะพ่อค้าก็เลย เปลี่ยนวิธีนะโดยการเอ่อไปตุน ไปตุนเจ้า The Legend นะที่เป็น ที่เป็นเอ่อ full art ของ My Turn เนาะอีกทีนึงนะแล้วก็เอามาราคาอีกทีนึงอืมซึ่ง ซึ่งพ่อค้าก็ต้องนั่นแหละคือเป็นพ่อค้าก็ต้องขายของใช่ไหมล่ะก็ต้องหาประโยชน์ใช่ใช่มันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกตินะ คือคือเรื่องเงินนี่มันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนที่จะหาประโยชน์จากของนะ ซึ่งถามว่าพ่อค้าเดือดร้อนยังไงเนาะถ้าพ่อค้าสามารถตุนได้เรื่อยนะ ก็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  CD มันทำมาถูกอะ CD ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเอ่อใน แอล ดี ใช่ไหมมี Legend มีคอนโลมีเนฮาเลมเงี้ย ที่เป็นหลัก แอล ดี ซึ่งถ้าพ่อค้ามาขายใบห้าสิบเงี้ยใบหนึ่งนะถ้าสี่ใบก็ร้อยไงแล้วมันมี สามแบบใช่ไหมล่ะ ก็ หกร้อยนะที่พ่อค้าจะขายจากการ์ดได้พวกนี้ในราคาใบห้าสิบแล้วก็สี่ใบสี่ใบสองร้อยอย่างเงี้ยขายไปสามเซตก็หกร้อยใช่ไหมล่ะ ถ้าจู่ๆ แอล ดี แม่งทำมากล่องนึง มีเอ่อ Legend สองเนฮาเลมสองคอนโลสองแต่ราคาหกสิบพ่อค้าก็ หลังหักไงถ้าถ้าถ้าคนแบบไม่เน้นหรูเน้นแค่แบบเออกูมีการ์ดใบนั้นเล่นอะไรเงี้ยก็พ่อค้าก็จะเจ็บปวดมากๆเลยนะพ่อค้าจะรู้สึกแบบว่าไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ง ต้องรีบขายการ์ดละอะไรเงี้ยนะนั่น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 คือมุมมองที่ผมสามารถมองได้นะจากคำว่าหลังหักนะที่มีคนเอ่อ ได้คอมเมนต์ในกลุ่มเนาะ ก็ ถ้าพูดในมุมผมนี่คือหลังหักก็จริงๆนี่ บอกไงเดีย ผมคิดว่าการที่คนเราหลังหักได้อะมันเหมือนกับการถ้าถ้าผมซื้อ แอล ดี อย่างเงี้ย แอล ดี นะ แอล ดี ผมซื้อวันแรกแปดร้อย แล้วมีมีเพื่อนผมมีคนนึงไปซื้อ แอล ดี วันที่สองแต่ว่าวันนั้นอ่ะร้านเอ่อร้านการ์ดที่ขายอ่ะจัดโปรโมชั่นพอดีลดพิเศษเอ้าเหลือเจ็ดร้อย เชี่ยผมซื้อวันแรกผมก็กำหมัดดิไอ้เชี่ยกูซื้อวันแรกกูซื้อแปดร้อยวันนี้มึงมาซื้ออีกวันนึงมึงซื้อเจ็ดร้อยถูกกว่านะหลังหักเพราะอะไรเพราะว่า ของในกล่องอ่ะเหมือนผมยกเกมหรือว่า แอล ดี เนี่ย ก็คือของข้างในอ่ะเหมือนกัน ใช่แต่มันต่างแค่ที่ราคาแต่ว่า ถ้ากรณีของ CD อ่ะผมไม่มองว่ามันมันมันเป็นการ เอ่อซื้อแล้วหลังหักนะสำหรับคนที่มี deck แอล ดี อยู่แล้วมันถึงคนจะเม้นบอกว่าเออ แอล ดี จากกล่องแปดร้อยเหลือกล่องห้าเก้าอะไรเงี้ยแบบแต่ผมก็รู้สึกว่ามัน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 ก็ไม่หลังหักนะมันมันก็ไม่เท่ากันอ่ะเพราะว่า อ่ะ ถ้าถ้าเรามานั่งเอ่อ analysis หรือว่าวิเคราะห์เอ่อของใน แอล ดี กับของใน ซี ดี ที่เป็น deck เดียวกันเป็น clan เดียวกันเนาะ เราก็จะมองเห็นความแตกต่างเลยนะ ก็ แอล ดี ใช่ไหม ราคา แปดร้อย ซี ดี ราคา ห้าสิบเก้า นะ ถ้าซื้อสองกล่องก็กลมๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม นั่นคือราคาก็ต่างกันแล้ว อ่า ดูไซส์มันครับ แค่แค่ไซส์ของกล่อง แอล ดี กับ ซี ดี ก็ไม่เหมือนกันแล้วเนาะ ซี ดี เหมือน ที ดี แถว deck แบบย่อส่วนนะ แต่ว่า แอล ดี นี่คือเป็น storage แบบ อืม แบบใหญ่เลย แล้ว content ข้างในคืออะไร content ข้างใน แอล ดี คือ เอ่อ มี storage ข้างนอก มี promo ข้างใน มีกล่องใส่การ์ด มี sleeve มีการ์ดที่เป็นฟอยล์หน้าละหนึ่ง แล้วก็ไม่ฟอยล์อย่างละสาม เฮ้ย แค่นั้นคือ คือเยอะมาก แล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้วย ตัวนับพลังอีก นั่นนั่นคือแปดร้อยนั่น นั่นคือแบบเยอะ เยอะมาก คือคนอ่ะ อาจจะมองแค่ว่าเออ แอล ดี ราคา แปดร้อย แล้วมองแค่การ์ด แต่ว่าไม่ได้มองว่าเออ ใน แอล ดี ทั้งหมดอ่ะ มันมีอะไรบ้างนะ มันมีการ์ดฟอยล์อย่างละหนึ่ง มีการ์ดไม่ฟอยล์อย่างละสาม มี sleeve มีกล่องใส่ deck มีกล่อง storage มี sleeve มีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย คือ คือมันมี มันมีเยอะเว้ย แต่ถ้ามอง ซี ดี อ่ะ แม่งจะมีแค่การ์ดไม่ฟอยล์เว้ย แล้วก็อาจจะมีการ์ดบางใบที่ แอล ดี ไม่มีอะไรอย่างงี้ แบบ อืม แล้วก็ทั้งเรื่องคุณภาพของการ์ดเนาะ ซึ่งบางทีแบบ แอล ดี ก็อาจจะแบบ อืม มัน มันก็มี มันก็มีแบบ error มีข้อผิดพลาดอะไรอย่างงี้นะ ก็ ก็มีค่อนข้างเยอะเนาะ ซึ่งเท่ากับว่าคนที่ซื้อ ซี ดี คนที่ คนที่มี มี deck อะ มี deck คางเฮโร่อะ แล้วเห็นว่า ซี ดี ผลิตมา สำหรับผมนะ ผมมองว่ามัน มันไม่ มันไม่ มันไม่หลังหักนะ จริงๆนะ เพราะว่าของข้างในไม่เหมือนกันไง ซี ดี กับ แอล ดี ไม่เหมือนกันเว้ย โอเคไหม เพราะฉะนั้นไม่หลังหัก จบ โอเคไหม อ่ะ ถ้าผมมองในมุมมองแบบบริษัทนะ บริษัทแบบเขียนคิดผลิตการ์ดมา ซี ดี ทำมาเพื่อ ทำมาเพื่ออะไรนะ ถ้าแบบว่าผู้เล่นเก่าแบบอาจจะบอกว่า อุ้ยทำมาแบบถูกคนที่ซื้อมาก่อนแบบรู้สึกหลังหัก เพราะว่า เอ่อ ซื้อมาแพง แล้วก็ เอ่อ เอ่อ มูลค่าจิตใจอะไรอย่างงี้ คือผมบอกแต่กี้ไปแล้วไงว่ามันไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ตรงที่ราคา มูลค่าจิตใจก็ เออ มัน มันไม่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าความต่างคือรหัสการ์ด รหัสการ์ดไม่เหมือนกันเว้ย รหัสการ์ด ซี ดี กับ แอล ดี ไม่เหมือนกัน เออ แค่นั้นมันก็ มันก็แบ่ง มันก็แบ่งแล้วไงว่า ซี ดี หาง่ายนะ แอล ดี หายากนะ อะไรอย่างงี้นะ อืม ก็ต่อกันเลยเนาะ เอ่อ ซี ดี ทำมาเพื่อใครนะ ก็ หนึ่งคือ ผู้เล่นใหม่ครับ อืม เขา เขาต้องเปิดตลาดเนาะ มัน มันก็ดีนะ กับการที่ เอ่อ มีคนเข้ามาเล่นแวนใหม่ตลอดนะ เป็น เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่โคตรดีเลยนะ เราจะได้เจอผู้เล่นหน้าใหม่ แล้วก็ผู้เล่นหน้าเก่า แล้วก็จะเกิด community นะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะ กับการที่เรามีผู้เล่นใหม่ๆเนาะ อืม สองคือ เอ่อ คนที่อยากลองอะไรใหม่ๆนะ เหมือนบางคนไม่เคยเล่นคางี เออ แต่ว่าเห็นแบบทำซีดีมาราคาถูกๆ ห้าเก้าบาทเอง อืม ก็ ซื้อแค่สองกล่องก็เล่นได้เลย อะไรอย่างงี้ ถ้าอยากทำต่อก็ไปหาของเพิ่มมา ก็แค่นั้น ก็ดูไม่ยากใช่ไหมล่ะ มันก็ดีกับการที่ให้คนได้เปิดลองอะไรใหม่ๆด้วยเนาะ สุดท้ายก็คือ คนงบน้อยครับ อืม ด้วย ด้วยความที่ไม่ต้องไปซื้อ แอล ดี ราคา แปดร้อย ใช่ คือมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะแบบว่าซื้อการ์ดในราคา แปดร้อย ได้เนาะ แต่ แต่ก็ แต่ก็ทำมาก็มีตัวเลือกก็ถือว่าโอเคนะ กับการที่แบบว่าเออ อยากได้แบบเอาดีๆไปเลยเนาะ ก็ซื้อ แปดร้อย ไปเลยนะ กับ เอา เอาแค่แบบให้ ให้ ให้มี ให้มีการ์ดเล่นเฉยๆอะ ก็ ซีดี ตอบโจทย์มากกับคนที่งบน้อย อืม นั่นแหละ ก็สุดท้ายนะ ก็มาดูมุมมองผมนะ ก็ ทั้งคลิปนะ ผม ผมก็พยายามแทรกมุมมองตัวเองไปเยอะมากเลยเนาะ ก็เท่าจริงๆก็คงรู้สึกเฉยๆมากๆจริงๆนะ เพราะว่า หนึ่งคือตัวเองมี deck ฟูรูอยู่แล้วนะ ด้วยความที่ฟูรูคือ ทำซีดีมาก็ไม่ได้ซื้ออยู่ดีเนาะ เพราะว่าผมมีมัน ผมมีการ์ดที่ซีดีมีอยู่แล้วนะ แล้วก็ ฟลอยด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อซีดีเนาะ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วไง แต่ว่า ถ้าคนที่มี deck full แต่ว่าไม่ฟอยล่ะ เออ ซื้อซีดีมาก็ ถ้า อืม ก็บอกว่าไงดีอะ เหมือนเกมอะออกวันแรกๆมันก็ถูกใช่ไหมล่ะ พอ พอไปนานๆอะมันก็แพงใช่ไหมล่ะ เพราะอะไร มันก็อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ตกยุคตกสมัย ไม่ ไม่ใช่ ผม ผมพูดถึงการ์ดนะ แต่ว่าเอาเกมมาเปรียบเทียบไปเฉยเนาะ ตกยุคตกสมัยนี่คือ feel ยังไงดีวะ เหมือนแบบว่า พอการ์ดมันเก่าอ่ะ มันก็จะไม่เก่งใช่ไหมล่ะ ยิ่งเป็นการ์ดชุดใหม่อ่ะ มันต้องยิ่งเก่งขึ้นใช่ไหมล่ะ มันก็ประมาณนั้น ซึ่งราคามันจะถูกลงมันก็ไม่แปลกเนาะ ก็เหมือน deck เอ่อ เบดวิงอะไรเงี้ย เบดวิงคือเมื่อก่อนแบบ ช่วง ช่วงที่แบบว่าเบดวิงออกมานี่คือราคาแพงมาก ราคาแพงแบบ เกรดสี่ใบ ใบละสองร้อย เบดวิงตัวเกรดสามที่กันหนาๆ ใบละเป็นร้อย ก็มีคนซื้อก็มีคนขาย แต่ว่ามาดูที่ปัจจุบันสิ ปัจจุบันก็ผมก็ไม่เห็นมีใครแบบเล่นเบดวิงหรือว่า รับซื้อหรือว่าขายเบดวิงในราคาที่แบบแพงเกินมนุษย์มนาก็ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่เห็นแล้วนะ ผมเห็นแต่ชาลอตนี่แหละที่ขายแพงๆเนาะ ซึ่งมัน มันก็ราคาก็ผันไปตามเวลาเหมือนกันเนาะ ทำ ทำให้แบบราคาจะถูกลงก็ไม่แปลกนะ อืม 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 แล้วก็เรื่องหักหลังอะนะก็ผมบอกอันนี้รอบที่สามนะบอกว่า มันไม่รู้สึกหักหลังนะเพราะว่า มันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ของชิ้นเดียวกันตั้งแต่แรกเนาะ คือการที่หักหลังคือผมมองว่า คุณต้องซื้อของอย่างอย่างเดียวกันคือทุกอย่างต้องเหมือนกันอะแต่ต่างจริงๆคือแค่ราคาเว้ยแต่ว่า CD อะ มันต่างแค่ราคาแล้วก็ของข้างในด้วยนะมันไม่เหมือนกันแต่แรกเพราะนั้นจะ จะจะนับหักหลังก็ไม่ได้เนาะ ก็ง่ายๆก็นั่นแหละบอกไปหมดแล้วเนาะคนที่เสียประโยชน์หลักก็ ส่วนส่วนมากก็จะเป็นพ่อค้านะพ่อค้าที่แบบว่าหัวใสนะพยายามเอาของมาขายแพงๆนะก็ อืมนะก็ก็จะเจ็บเจ็บตัวไปนะเพราะอาจจะอาจจะขายไม่ออกหรือว่าต้องหรือว่าแบบรับมาแพงต้องขายถูกไปอะไรอย่างงี้นะก็มีเนาะ ส่วนรองมาก็คือคนที่เอ่อเก็บสะสมนะซึ่งซึ่งผมคิดว่าส่วนนี้น่าจะมีน้อยนะ ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้ามากกว่าเนาะ ส่วนคนเก็บสะสมนี่คือ มันเก็บการ์ดนี่มาปุ๊บเออคิดว่าแบบฉันมีคนที่ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรอย่างงี้จู่ๆทำมาทุกคนมีก็อารู้สึกแบบว่า รู้สึกแบบว่าอุ้ยเชยทำไมใบนี้คนอื่นมันมีเกลื่อนจังวะอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันมันก็ต่างตรงที่หลัดนั่นแหละโอเค ก็ สรุปสรุปสรุปเลย CD ไม่หักหลังครับ